APEX Medical Center ผู้นำด้านนวัตกรรมความงามอันดับหนึ่งครบวงจรของประเทศไทย ตอกย้ำความเป็นที่หนึ่งในฐานะผู้นำเทรนด์ที่ไม่เคยหยุดพัฒนา เดินหน้านำนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆ รับเทรนด์ความงามปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อคนรักสุขภาพ เปิดตัว Wellness and Slim Center มิติใหม่แห่งศูนย์ดูแลสุขภาพ รูปร่างและความงามครบวงจร สาขาใหม่ใจกลางเมืองชั้น บี หนึ่ง ศูนย์การค้า The Emporium เอาใจคนรักสุขภาพด้วยโปรแกรม Premium Wellness and Anti-Aging ดูแลโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญการ ที่คว้ารางวัลมาแล้วทั้งในและต่างประเทศ กับรางวัลความงามระดับภูมิภาคเอเชีย ด้วยความเชี่ยวชาญในเทคโนโลยี ด้านการวินิจฉัย ดูแลสุขภาพและรูปร่างที่ทันสมัย ผ่านการรับรองมาตรฐานระดับโลก APEX Medical Center เห็นความสำคัญในการดูแลสุขภาพจากภายในแบบองค์รวม หรือ Anti-Aging เพื่อการมีสุขภาพดีอย่างมีคุณภาพตลอดอายุขัย ชะลอความชรา และความเสื่อมของร่างกาย นับเป็นเทรนด์ใหม่ของปี สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในวงการสุขภาพและความงามค่ะ ร่วมสัมผัสประสบการณ์ความงามแบบใหม่ ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และทีมผู้เชี่ยวชาญที่มากประสบการณ์ เนรมิตความงามและสุขภาพที่ดีได้ที่ APEX สาขาใหม่ สามารถรับบริการได้แล้ววันนี้ที่ APEX Wellness and Slim Center ศูนย์การค้า The Emporium ชั้น บี หนึ่ง พร้อมรับสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมายค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พูดพูดถึงการ เปิดตัวสำหรับวันนี้อะครับวันนี้วัตถุประสงค์ตรงนี้
ครับผม ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ APEX Wellness and Slim Center นะครับ ศูนย์รวมสุขภาพ รูปร่าง และความงามครบวงจรนะครับ นับเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ที่ได้เราได้มีโอกาสที่จะเปิดสาขาที่ดูแลไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องความงาม เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า APEX ของเราเนี่ยเป็นผู้นำทางด้านความงามมากว่า ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยสาขาที่นี่เนี่ยเป็นสาขาที่จะเน้นเรื่องการดูแลทางด้านสุขภาพ ที่เราเรียกว่า wellness ก็คือสุขภาวะสมบูรณ์สูงสุดนะครับ คือการดูแลเพื่อทำให้เกิดความยั่งยืนในแง่ของสุขภาพ ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องความงามอย่างเดียวเท่านั้นครับ
อันนี้เป็นถือเป็นว่าเป็นคอนเซ็ปต์ของ
คอนเซ็ปต์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับคอนเซปต์ที่นี่นะครับ เดิมที APEX เราดูแลเรื่องความงามด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลกนะครับ เราก็จึงพัฒนาในด้านการดูแลสุขภาพเข้ามาด้วย ด้วยการใช้เทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Precision Investigation นะครับ ก็คือการตรวจหาความผิดปกติของสุขภาพก่อนนะครับ โดยหลักๆเนี่ยคำว่า wellness เนี่ยเราไม่ได้ดูแลในกลุ่มคนไข้ที่ป่วยแล้วนะครับ เพราะว่าคนไข้ที่ป่วยส่วนใหญ่ก็จะไปที่โรงพยาบาลนะครับ แต่เราจะดูแลให้คนไข้กลุ่มที่ มีความเสี่ยงกับการที่เราจะเป็นโรคเรื้อรังต่างๆ หรือเป็นความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนะครับ ให้เขากลับมามีสุขภาพที่ดีขึ้น หรือมีความรู้สึก well-being เราเลยเรียกว่าเป็นศูนย์ wellness โดยการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อหาสาเหตุของปัญหานะครับ หลังจากนั้นเราก็มีการรักษาด้วยการใช้ integrative treatment ก็คือการ combine การรักษาไม่ใช่เฉพาะเพียงเรื่องของเทคโนโลยีเท่านั้น แต่อาจจะใช้ supplementation นะครับ ใช้วิตามินนะครับ ใช้การรักษาแบบองค์รวมที่เราเรียกว่า healthy formula treatment เข้ามาร่วมด้วยครับ
รบกวนช่วยบอกปัจจัยที่ทำให้เราต้องหันมาดูแลใส่ใจอะค่ะ
ครับ
ร่างกาย
แน่นอนนะครับว่าเทรนด์ในการดูแลสุขภาพความงามเนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับ แต่จะสังเกตว่าในคนหนึ่งคนนะครับคนไข้คนเดียวกัน รักษากับหมอคนเดียวกัน ด้วยเครื่องมือแบบเดียวกัน แต่ระยะเวลาต่างกัน ผลลัพธ์ที่ออกมามีความแตกต่างกันครับ สาเหตุหลักเกิดจากความสมดุลและความไม่สมบูรณ์ของสุขภาพภายในร่างกายครับ ถ้าอยากจะให้ความงามที่เราทำนั้นประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด คงจะต้องดูแลตั้งแต่พื้นฐานของสุขภาพเลย เพื่อทำให้แต่ละคนเนี่ยดีขึ้น จะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ เหมือนกับต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ ถ้าต้นไม้ต้นนั้นดูแข็งแรง ใบสวย ออกผลสวยงาม ดอกใบสวยงามเนี่ย จริงๆแล้วมันต้องอยู่ที่รากที่แข็งแรง นั่นหมายถึงถ้าเราดูแลตั้งแต่รากหรือ root cause ของปัญหาเนี่ย ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามทางด้านความงามและสุขภาพก็จะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดครับ
วัยวัยรุ่นอายุน้อยก็มาได้ไม่ต้องไม่ต้องรอแบบวัยเสี่ยงใช่ไหม
ใช่ครับ จริงๆแล้วคำว่า anti aging คือการชะลอวัยก็จริง ในภาษาไทยเนี่ยแปลแบบนั้น แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วคำว่า anti aging ก็คือการทำอย่างไรก็ได้นะครับ ให้เซลล์ในร่างกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าเซลล์ที่ผิดปกติในอวัยวะทั้งผิวหนังทั้งอวัยวะทั้งหมดในร่างกายเนี่ยชะลอความเสื่อมแก่ตายหรือกลายพันธุ์นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถทำให้เซลล์ต่างๆเนี่ยมีความสมบูรณ์ได้มากที่สุดเนี่ยที่ทำให้คนคนหนึ่งสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่าง wellness well-being ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็สามารถเข้ามาดูแลได้หมดเลยครับ
สำหรับเป้าหมายของ Wellness อะค่ะตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างแล้วก็แบบเออวางอนาคตว่าจะขยายสาขาอะไรยังไงไหมคะ
ครับอ่าปัจจุบันนะครับ Wellness ที่เรามีการดูแลเนี่ยนอกจากที่อ่า Medical Center ที่เพลินจิตแล้วเนี่ยยังมีที่สินธรนะครับแล้วก็ยังมีที่ Emporium ซึ่งเป็นการเปิดแบบครบวงจรเต็มรูปแบบนะครับเป้าหมายก็คือถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะกระจายไปในทุกๆสาขาที่เรามีทางด้าน Beauty อยู่แล้วด้วยครับ
สภาพรวมตลาดความงามตอนนี้เป็นไงครับเติบโตไหมครับรวมถึงแบบมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเปิดเข้ามามันจะ
ครับ
กระตุ้น
ต้องยอมรับนะครับว่าปัจจุบันนี้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางที่เราเรียกว่า World Medical Hub นะครับจากการประชุมเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับของนานาอารยประเทศนะครับว่าของเราเนี่ยมีเทคโนโลยีที่ดี มีผู้เชี่ยวชาญที่ดี แล้วรวมถึงเรายังมีพื้นที่หรือ scenario หรือทัศนียภาพที่สวยงามด้วยนะครับทีนี้เนี่ยเทรนด์ในเรื่องของความงามเนี่ยอย่างที่ผมเรียนข้างต้นนะครับว่า ในปัจจุบันนี้ถ้าเราดูแลแต่ความงามเนี่ยมันจะได้แบบชั่วคราว ถ้าอยากได้คอนเซปต์ที่เป็น sustainability เราคงจะต้องมีการสนับสนุนเรื่องการดูแล health prevention แล้วก็ health promotion ด้วยก็คือการส่งเสริมสุขภาพที่ยั่งยืนด้วยครับ
ซึ่ง ซึ่ง ผู้เอ่อต่างชาติก็ เราสามารถรองรับต่างชาติจุดหมายปลายทางต่างชาติได้แน่นอนใช่ไหม
ได้ครับแน่นอนครับนอกจากเรื่องของการดูแลในคนไทยด้วยกันเองแล้วเนี่ยเรื่อง medical tourist นะครับก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เรายินดีเปิดรับนะครับเพราะว่าต่างชาติยอมรับในนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เราใช้มาตลอดเลยครับ
เออแล้วแล้วสินค้าบริการของเรามีมีอะไรครอบคลุมตรงไหนบ้างไหมครับสินค้าของของบริการของเราอะครับ
ครับในเรื่องของการบริการเนี่ยก็ถ้าเราพูดกันเรื่อง customer journey นะครับก็คนไข้ก็จะได้รับการบริการด้วยความเป็นกันเองด้วยความอบอุ่นแล้วก็ใจใส่เอาใจใส่นะครับแต่ในด้าน wellness นั้นจะมีสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือเรื่องของ passion นะครับคนไข้ที่จะดูแลเรื่องสุขภาพมักจะต้องเป็นคนที่เริ่มรักตัวเองก่อนซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยคอนเซปต์นี้เป็นคอนเซปต์ที่ดีนะครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนอกจากดูแลเรื่องภายนอกให้สวยงามแล้วเนี่ยอยากจะให้ทุกคนมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้จากท่านผู้เชี่ยวชาญทั้งคุณหมอเองหรือทาง expert ของเราเนี่ย ให้เข้าใจวิธีการดูแลสุขภาพเพื่อให้เป็นหมอที่ดีที่สุดของตัวเราเองที่เราเรียกว่า the best doctor is yourself ครับ
มองว่าเทรนด์เทรนด์สุขภาพปีนี้จะมุ่งไปที่แบบ ด้านความงามอย่างเดียวหรือว่าครบองค์ทุกอย่างรวมถึงชะลอวัยอะไรด้วย
ครับ เทรนด์สุขภาพครับเทรนด์สุขภาพเริ่มเปลี่ยนไปจะสังเกตว่ายุคโควิดที่ผ่านมา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเราค่อนข้างประสบปัญหากันหลายส่วนส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับเรื่องของสุขภาพที่มีผลจากลองโควิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนด์สุขภาพนอกจากเรื่องความงามอยู่แล้วเนี่ยยังจะเป็นเรื่องของการดูแลทำให้สุขภาพป้องกันโรคไม่ป่วยแล้วทำให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มความสามารถในแต่ละวันที่เราเรียกว่า longevity นะครับผม
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากค่ะ wellness ค่ะ ที่นี่ค่ะที่เปิดใหม่
ครับฝากฝาก
ครับ
ฝากค่ะที่เปิดใหม่
ฝากร้าน
ครับผมครับก็ ต้องขอบพระคุณ ผู้อุปการะคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่เป็นลูกค้าของ APEX อยู่แล้วนะครับแล้วก็ดูแลกับ APEX มาตลอดนะครับเราเองเนี่ยมุ่งหวังว่าอยากให้เทรนด์ทางด้านสุขภาพเนี่ยเริ่มต้นจากในกลุ่มลูกค้าที่ดูแลกับเรามาก่อนนะครับและอยากจะฝากว่าถ้าหากใครมีความสนใจหรือมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับอาจจะไม่ได้ถึงขนาดเป็นโรคก็ได้อาจจะเป็นคนทั่วไป เป็นกลุ่มวัยรุ่นก็ได้วัยทำงานหรือเป็นผู้สูงอายุก็ได้นะครับ ถ้าใครสนใจอยากดูแลเรื่องสุขภาพให้ APEX Wellness and Slim Center ศูนย์เรื่องของสุขภาพและรูปร่างครบวงจรของเราเนี่ยได้มีโอกาสให้ดูแลด้วยนะครับ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะมีโอกาสขยายโอกาสนี้ไปยังลูกค้าในสาขาต่างๆของ APEX ให้มากขึ้นด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงธนชพร ลาภาธรกุลนะคะ ก็เป็นแพทย์ประจำอยู่ที่สาขา F APEX นะคะ Medical Center สาขา Emporium ค่ะ ซึ่งเป็นสาขาแห่ง Wellness แล้วก็ Slim Center ค่ะ ที่แรกค่ะ
เทคโนโลยีที่นำมาใช้ในในที่นี่มีอะไรบ้าง
ค่ะ ตอนนี้นะคะที่เอ่อ Wellness and Slim Slim Center ของเราที่สาขา Emporium นี้นะคะ เราก็จะมีโปรแกรมที่พิเศษมาก ๆ เลยนะคะ ก็ชื่อว่า Healthy Booster Program ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย สาม การดูแลหลัก ๆ เลยนะคะ หนึ่ง ก็คือการให้ ไอ วี Drip หรือว่าการให้สารอาหารทางหลอดเลือดดำนะคะ ซึ่งทาง APEX เนี่ยเราค่อนข้างมีชื่อเสียงทางด้านนี้อยู่แล้ว เรามีทั้งหมด สิบสอง สูตรด้วยกันนะคะ ให้ได้เลือกนะคะ สอง ก็คือ Body Well ค่ะ เป็นการขจัดของเสียออกจากร่างกายนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่คิดว่าตอบโจทย์หลาย ๆ คนโดยเฉพาะคนเมืองนะคะ โปรแกรมที่ สาม ค่ะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างพิเศษเลยนะคะ มีที่เดียวใน Emporium นะคะ ก็คือเป็นโปรแกรม Hyperbaric Oxygen ค่ะ เป็นการเติมออกซิเจนความเข้มข้นสูงให้กับเซลล์ในร่างกายค่ะ ลดอนุมูลอิสระนะคะ ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าดูอ่อนเยาว์แล้วก็ชะลอวัยได้มากค่ะ
แล้ว แล้วก็เอ่อตอนตอนนี้ก็คือกลุ่มเป้าหมายเราทุกเพศทุกวัยได้เลยใช่ไหมครับ
เอ่อกลุ่มเป้าหมายจริงๆเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะ โดยเฉพาะคนเมืองค่ะ ซึ่งเหมาะกับคนที่มีความรู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงานนะคะ อยากจะดูแลตัวเองทั้งจากภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ เพราะว่าส่วนตัวหมอคิดว่าการการดูแลที่สำคัญจริงๆ เราไม่ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องดูดีเพียงแต่ภายนอก แต่สิ่งสำคัญมันก็ต้องมาจากภายในค่ะ เพราะฉะนั้นที่ APEX เอ่อ Wellness and Slim Center ที่นี่จะช่วยได้ค่ะ
แล้วมามาปรึกษาตรงนี้แล้วก็รวมถึงเข้ามาคอร์สหนึ่งนี่ใช้เวลานานไหมเห็นผลเนี่ย
เอ่อ อาโอเค จริงๆ ค่ะ ก็ถ้าเป็นตัว Healthy Booster Program นะคะ จะใช้เวลาแค่ สาม ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แต่จริงๆ แล้วเราไม่ได้มีแค่โปรแกรมนี้ คือต้องบอกว่าเราอาจจะต้องเข้ามาพูดคุยกันก่อน ดูกันก่อนว่าเราเหมาะกับโปรแกรมไหนมากที่สุด แล้วก็เลือกโปรแกรมที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองค่ะ ซึ่งแต่ละโปรแกรมเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาไม่เท่ากันค่ะ อยู่ที่แต่ละคนด้วยค่ะ
แล้วแล้วก็เป็นผู้สูงวัยก็ได้
จริงๆ ก็ผู้สูงวัยนี่ยิ่งเป็นเป็นวัยที่เหมาะสมมากเลยนะคะ เพราะอย่างที่ทราบกันในปัจจุบันนี้นะคะ ผู้สูงวัยบางท่านเขาคือการที่เราดูแลแบบนี้เนี่ยเป็นการที่ดูแลเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยล่วงหน้า เพราะฉะนั้นการที่เราดูแลจากภายในแบบ anti aging อย่างนี้ค่ะเป็นการป้องกันเขาเหล่านั้นไม่ให้ต้องจำเป็นต้องไปโรงพยาบาลแต่เป็นการดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ
ก็จะช่วยให้แบบว่าอ่อนเยาว์ขึ้นอะไร
ใช่ค่ะถูกต้องก็จะช่วยให้รู้สึกว่าดูอ่อนเยาว์ขึ้นทั้งจากภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ
วัยที่แนะนำจริงๆประมาณไหน
อะอะไรนะคะ
ที่อยากแนะนำวัย
อากลุ่มลูกค้าที่อยากแนะนำให้เดินเข้ามาที่ APEX สาขา เอ็มโพเรียม ที่นี่นะคะจริงๆก็แนะนำได้ทุกๆเพศทุกๆวัยนะคะจริงๆแล้วไม่จำเป็นอย่างที่บอกคือไม่ได้จำเป็นว่าเราจำเป็นต้องดูแลเมื่อเรารู้สึกแก่เท่านั้นเราสามารถดูแลตัวเองได้ตั้งแต่เรายัง ยังยังอายุไม่ต้องเยอะมากก็ได้สามารถสามารถเริ่มต้นที่จะดูแลเป็นการเหมือนค่อยๆสะสะสมคุณภาพที่ดีไปเรื่อยๆจนถึงณจุดๆหนึ่งเราอาจจะเทียบกับคนทั่วๆไปยังไงเราก็จะดูแล จะดูดีกว่าทุกคนที่อายุเท่ากันอยู่แล้วถ้าเราเริ่มต้นดูแลได้เร็วอะค่ะ
ที่ออกซิเจนเข้าไปไม่อันตรายใช่ไหม
อา เอ่อออกซิเจนความเข้ม
ไม่
ค่ะก็คือ Hyperbaric Oxygen นี่นะคะต้องบอกก่อนว่าเราจะต้องเอ่อเป็นการเอาออกซิเจนใส่ร่างกายในปริมาณที่ความเข้มข้นที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นยืนยันได้ค่ะว่ามันไม่ได้อันตรายนะคะสามารถช่วยรักษาเซลล์ในร่างกายได้แล้วก็ทำให้ดูชะลอวัยได้มากขึ้นด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเอ่อความเข้มข้นที่เราจะใส่ให้เป็นความเข้มข้นที่เหมาะสมค่ะเพราะฉะนั้นสบายใจได้ค่ะ
แล้วอนาคตก็จะมีนวัตกรรมอื่นเข้ามาอีก
แน่นอนค่ะก็คืออย่างที่บอกค่ะก็คือ APEX เป็นคลินิกที่มักจะนำนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาเสมออยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าในอนาคตเนี่ยค่ะเราจะต้องมีนวัตกรรมใหม่ๆที่ทำให้เอ่อช่วยสนับสนุนในการชะลอวัยของทุกๆคนคนไทยได้ค่ะ
สุดท้ายอยากฝาก
ก็ ก็ค่ะสุดท้ายนะคะก็อยากจะฝาก APEX Clinic นะคะ Wellness and Slim Center ค่ะเป็นสาขาที่เอ่อสาขาแรกเลยนะคะที่มาเน้นมุ่งเน้นการดูแล Anti Aging อย่างแท้จริงนะคะแล้วก็รับรองได้ว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมอะไรก็ตามนะคะหรือว่าการดูแลอย่างใส่ใจที่นี่เราจะทำเต็มที่ที่สุดค่ะ
ครับ ก็วันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับคุณหมอนันที่เปิดสาขาที่ สามสิบแปดนะครับผมใ
สามสิบแปดแล้วอะ
ใช
ช่ครับ
่
ครับ
<chuckles>
ทำมากี่สาขาแล้วครับเฮ้ยโ
ผมแล้ว
โอ้ย
ห
นี่ยุคแรกเลยนะมีมานานแล้วค่ะ
ใช่ผลกัน
APEX เนี่ยคือคือเราแน่นอนอยู่แล้วล่ะเรื่องความที่เป็นพรีเมียมของร้านนี้นะ
ครับผม
ก็พี่ก็ตอนนี้ทำบ่อยเพราะว่าดูเรื่อง body
อ่า
เออก็เข้าทุก
ทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์เลย
<laughs> ผมก็เหมือนกันจริงๆดูแลจาก
ใช่
APEX เนี่ยสิบแปดปีแล้วอะโอ้ตั้งแต่ผมอายุแบบยังหนุ่มๆอยู่เลยนะครับ
นี่ก็ยังดูหนุ่มขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วดูแลดูแลกันมาระยะยาวแล้วก็ดูแลกันตั้งแต่เรื่องของผิวนะครับแล้วก็สุขภาพผมนะฮะแล้วก็ตอนนี้กำลังจะไปถึงเรื่องดูแลของเรื่องเซลล์กันแล้วนะครับตอนนี้
อืมอืมอืม โอ้ใช่ด
มีนวัตกีรรมใหม่แล้วของ APEX นะครับ
ค่ะ
ก็ส่วนผมก็เพิ่ง
ตอนต่อยมวยใช่ไหม
ใช่เพิ่งมาเริ่มรู้จักกับ
อ่า
APEX ตอนเมื่อ สอง ปีที่แล้วตอนที่ผมชกมวย เท็น Fight เท็น นะครับ ของผมนี่จะเป็นเกี่ยวกับพวก
อืม
anti aging ข้างในที่แบบว่าเกี่ยวกับเอ่อฟื้นฟูแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอจะเป็นแบบพวก
อืม
ไอ แล็บ แล้วก็จะเป็นเอ่อ Cool Sculpting ที่ช่วยเรื่องลดไขมันหน้าท้องอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็ดูคือ APEX ดูแลแล้วก็แบบดูแลแบบมีแต่สิ่งดีๆ คือตั้งแต่รู้จัก APEX นี่รูปร่างก็
ใช่
ดีขึ้น
โอเคขึ้น
ไหม
ใช่ไหม
มากครับผมก็เลยแบบว่าก็เลยมาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็จะดูแลกันไปให้คุณหมอดูแลเราก็ไปอย่างนี้
เหมือนกันเลยอ่ะ
อีกนาน
นานๆครับผม
อืม
เขามีทุกอย่างจริงๆเนาะ
ใช่มีทุกอย่างส่วนของพี่เนาะอันนี้อันนี้ของของเธอแล้วใช่ไหม
บอลครับผม
ของบอลแล้วก็คือจริงๆ Ice Lab เนี่ย โทษค่ะ
ชอบไหม <laughs> ใช่ครับ
ดีมากนะแต่เราอะกลัวความเย็นแต่ว่าของพี่อะพี่จะเป็นแบบเหมือนหมอนรองกระดูกไงก็จะแบบสร้างมวลกล้ามเนื้อก็จะใช้ตัว
อ๋อ อืมครับ
M Sculpt ซึ่งเลิศมากคือมันจะสร้างสร้างกล้ามเนื้อให้เรามีความแข็งแรงทั้งหมด
เยียบ ครับผม
แล้วก็จะดูเรื่องโปรแกรม Fit and Firm ก็จะ firm มากตอนนี้ก็
ชอบเหมือนกัน
body แน่น ๆ เลยจ้ะ
ใช
ก็จะมีตัวเอ่อ
่
Vanquish ที่ส่องส่องเข้าไปอ่ะ
อืม
เหมือนส่องแสงแบบแสงเข้าไปแล้วช่วยเรื่องไขมัน แล้วก็เอ่อมีเอ่อตัวนวด
อ๋อละลายไขมัน อือฮึ
Excelis ก็คือเหมือนนวดกระชับ
ครับผม
แล้วก็ช่วยกันไป
อืม
เพราะว่าพี่จะกลัวเจ็บ พี่ก็ไม่ได้คู
อ๋อครับผม
อืม
CoolSculpting
ครับผม
ครับผม ก็บอกแล้วฮะว่ามีมีทุกอย่างไม่ว่าจะคนมาแบบ hardcore ไม่กลัวเจ็บเขาก็มีให้นะฮะหรือว่าบางคนกลัวเจ็บผู้ชายหลายคนกลัวนะ
ใช่
ครับ
ที่
อืม
อือฮึใช่
แต่ว่ามาที่นี่ได้รับรองว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าที่นี่เขามีเครื่องเยอะมาก
อื
นะครับแล้วพวกเราก็ฝากด้วยสาขาที่สามสิบแปดแล้วนะครับ
ม ใช่ค่ะ
อ๋อ อีกเรื่องมีจัดฟันด้วย คือครบวงจรทุกอย่าง
อุ๊ยจัดฟันด้วยเหรอ
ใช่จัด
เออใช่
เออจัดแล้วเหรอจัดว่า
ฟันแบบ Invis อ๋อ ผมจัดแล้วครับผม
อ๋
ใช่ มีแบบ Invisalign แล้วก็แบบ
อ
เอ่อ Veneer มีทุกอย่างเลย
โ
ครับผม
สำหรับ APEX นะครับผม
ห
เหลือหาคู่อย่างเดียวอะ APEX อะยังไม่มี
จอน
อ๋อ หาคู่อย่างเดียว ครับผม
<laughs> ก็ขอบคุณ APEX ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
APEX Wellness and Slim Center นะครับ ก็ฝากด้วยดูแลครบวงจรตั้งแต่รูปร่างหน้าตาไปจึงไปจนถึงผิวและเซลล์นะครับผมพี่คาเรีย
ครับผม
ค่ะ ก็ฝาก APEX อ่าอ่า Wellness Center นะคะ ซึ่งดูแลครบถ้วนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้า anti aging เนาะดูแลไปถึงเซลล์
ใช่แล้ว
แล้วก็ที่สำคัญ body แล้วก็เขาก็ดูแลอย่างเช่นแบบเสริมนิดนึงอย่างนักกีฬาเวลา
อืม
อืม
บาดเจ็บหรือว่าอะไรก็
ใช่ใช่ครับ
Ice Lab อะไรอย่างเงี้ยซึ่งดีมาก
ตอนผมต่อยมวยกันนี่เข้ามาเข้ากันทุกอาทิตย์เลย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับครับผม
มันต้องช่วยเหลือกัน เพราะว่ามันจะได้แบบช่วยเรื่องการปวดแล้วก็ช่วยให้เราแบบมีสุขภาพจากข้างในที่แบบแข็งแรงมากขึ้น
ใช่ ครับผม ใช่
ครับผม
ก็คือดีจากข้างในสู่ภายนอกเลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับสามสิบแปดสาขาแล้วใครที่อยู่ใกล้สาขาไหนนะฮะหรือว่าต่างจังหวัดก็มีนะครับก็แวะเข้าไป
ถูกต้องค่ะ
consult กับคุณหมอได้นะครับไปปรึกษาแล้วก็ไปถามกันได้นะครับ